น้องบิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยำทะเลรวมค่ะ
<laughs> ไม่ต้องถามนะ วันนี้น่ารักนะ ไม่ต้องถามเลย
น่ารักอะไรยังไม่วีน
นะ
ยังไม่วีน
อย่าวีนขอวันหนึ่ง วีนทุกวันวีนกับไม่อยากจะพูด
เจ๊อย่าวีนวันหลังก็พูดอย่างนี้
ฮะ เจ๊อะไรนะ
เจ๊อย่าวีน
เจ๊อย่าวีนนะ
เออ
นี่นี่ตามเหมือนเดิมครับ
ยิงหัวตบแน่ <laughs> ข้อไหนเรายิง สิบสองสิบแล้ว
คือว่าไอ้แท้
ทำยำไปเชียร์วอลเลย์บอลไปนะ
เว็บไหนคะ
ว่าแมนเว็บมันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตลูก
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ที่การไลฟ์สดแต่ละเว็บ
ตามด้วยน้ำปลาร้าประชาแตกนะ หอมหอมยั่วยั่ว
ไปดีค่ะ ลูกค้ารู้เวลา
พาเด็กชะลอดู นั่นปู่ก็พาเด็กชะลอดูหนู
<laughs>
เป็นไงครับน้องเบส
อร่อย เห็นไหมเขารู้เวลาหนูจริงๆหนูมาช้าหนูก็สั่ง
ครับผม
ตัวเองติ๊กเลยก็ได้นะคะมีปากกาติ๊กนะ ค่ะได้ค่ะ
จกกียกร้าน
ปลาร้าไหมคะ ไม่ไม่ปลาร้าเผ็ดกลางเนาะ
ไม่เอาหอยนางรม
อืม
อืม
ไม่อร่อยไปหาหมอนะ
ไม่อร่อยให้ไปหาหมอนะครับ
ไม่ปลาร้าน้องเมื่อกี้จบ
ไม่ปลาร้า ไม่เอาหอยนางรม
กี่
แล้วต่อด้วยจกกียกร้านนะ โอ้ยจุกๆเลยนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะ
ดูซื่อๆแน่ มองอะไร
มองคนสวย
ว่าสิบสองสิบสามแล้ว
ไทยชนะไหม
ชนะสิ ไทยเราเก่งนะ กระโดดตบสิบบาทสิบเมตร หนึ่ง สอง
ห้า
สี่ครึ่ง จำสูตรเหรอ
<laughs> จำไปทำไรสูตร
เผื่อให้เอ่อ บ้านเล็กบ้านน้อยเปิดไง
ไม่มีพี่หนุ่มไม่มี น้องบีทำไมมองพี่หนุ่มเป็นคนอย่างนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้สิ พี่เป็นคนอย่างนั้นจริงๆ
อันนี้บีบน้ำมะนาวสดๆนะครับ
โอ้ยแบตเตอรี่ต่ำ
อืม
แตกก่อน มันมาแล้ว
ลูกค้าไปหมดก่อนนะเฮวีน ให้หนูไปหาซื้อหูฟังก่อน
หนู หนูอย่าเพิ่งวีนนะ พี่หนุ่มถ่ายคลิปอยู่นะ ทำอะไรไว้หน้าพี่หนุ่มหน่อย หัวเราะเห็นด้วย
ฝากไปดูสีอะไร
เห็นหัวเราะอย่างเงี้ยเลาะลายลึกกันนี่ อืมเป็นไง
แซ่บ
แซ่บนะ
เพิ่มมะนาวนิดหน่อย ซีกเดียว
นี่เพิ่มมะนาวนิดนึงนะ
แล้วก็เอายำไข่ปูไม่ลาด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ยำไข่
อ่ะแยกน้ำยำหมดนะคะ
ได้
แยกน้ำยำนะครับ
เผ็ดกลางเหมือนกันนะคะ
มึงไปใส่มา
อืม
อะไรถ่ายไปสิ
ไม่ตัดออกให้นะ <laughs> นี่นี่เป็นจกกียกร้านนะห้าร้อยบาทนะ มีวัตถุดิบอะไรใส่ให้ทุกอย่างนะแต่อันนี้ลูกค้า request มาว่าไม่เอา
หอยนางรม
ไม่เอาหอยนางรมนะครับ ขาไก่เด้งๆเลย
รวมหวยไม่ไปขายฝั่งนู้นล่ะคะ
ได้ยินไหมลูกค้าขา
ค่ะ
ไม่ได้ขายทางนี้หรอ
ไม่ได้ขายแล้วตัวอ่าเทศกิจไม่ให้ขายค่ะ โทษได้เรายิง
สิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกหรอใครได้สิบห้า
เรา
เราก็แพ้แง่ๆเลย ใส่ทดแทนอ่าแมงดากับหอยนางรม
พี่หนุ่มถ่ายรูปมา
แล้วก็ไข่ปูอีกอันหนึ่งเนาะ
ต่อด้วยยำไข่ปูนะ เจ้าเดียวกัน
ก็แล้วกัน
นี่ยำไข่ปูนะ แบบไม่ปลาร้านะครับ
กดให้ไหม
มันแบตสิเบิร์ดแล้วบ่เป็นหยังหรอก
เวลาเต็ม
เท่าไหร่วะ พอได้เหรอยี ขอน้ำสองแต้ม ขอน้ำสาม สิบเก้าสิบหก เตรียมตัว แพ้
นี่เดี๋ยวไปดูยำแบบปลาร้าต่อนะครับ
สี่ไก่บวกไข่แดงเค็ม สามหนึ่งซะสู สามโบคงไม่ได้แล้วแหละ ของตัวเองคุกไปเลยไหมคะ
คลุกเลย
ไทยแลนด์สู้สู้
ไข่ปูไข่ปลา ไข่ปลาหมึก เพิ่มไข่แดงนะ
นี่ไม่มีไข่แมงดา สองร้อยห้าสิบ แกยำปลาหมึกเนาะ
เราได้ยำปลาหมึกนะ
ตอนนี้ไปขายที่ไหนมาพี่
ขายบนสะพานมา ขายไม่ค่อยได้มันก็เลยออนไลน์กันหมด
เงียบไหม เขาไปซื้อออนไลน์กันหมด
ขายลำบากอยู่วันเนี้ย
ช่วงนี้ขายอะไรก็เงียบ ตลาดน้อยหนึ่งบอก
ก็หวานน้อยปลาร้า
ฮะ
หวานน้อย
ปลาร้าน้อยบอก
หวานน้อย
อ๋อหวานน้อย ฉันอ่านมาเป็นปลาร้าน้อยเหมือน เก่งกู
ฉันเขียนหวานน้อยอยู่ดีฉันไม่ได้ว่าปลาร้าน้อยนะ
แค่ ไม่หวานหรอก ส้มๆ เอาน้ำเหล้าหาสิบบาทกับพ่ออีก ไม่เอาเรื่อง เบลเซียวกับ
อย่างเดียวจ้ะ
อย่างเดียวเนาะ
ยำไข่ปลาเลเซียว
ปลาร้าจ้ะ
ลูกค้าสั่งแบบไหนนะเผ็ดโลกแตก
ไม่เผ็ดจะกลับมาเอาเรื่อง
นี่ถ้าไม่เผ็ดจะกลับมาเอาเรื่องเป็นยังไง
ได้ยัน
ใส่ยิกใส่ยิก
ใครจะกล้าทำคนสวย
ขอบคุณค่ะ ดูวอลเลย์บอลด้วยสนุกมาก ไทยกับโดมินิกัน
ใส่อีกใส่อีกเอออย่างนั้นแหละ
พอแล้ว โอเค <laughs> กลัวมันจะไม่แซ่บไหม มันเผ็ดอยู่
เมื่อกี้ พี่ก็บอกว่าเผ็ดอะไรนะ
เป็นโรคแตก
เผ็ดเผ็ดให้โรคแตกไปเลยนะ
เรื่องเผ็ดไว้ใจเจ๊กีได้ โอ้ยผีแพ้ซ้ำ เขาเอาเขากินเราไปเซตหนึ่งแล้วลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่อีก
มันมีอยู่สองเคส
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหน้าตากันเผ็ดโลกแตกเผ็ดขนาดไหนนะ
คลุกไปเลยไหมคะ ยำไข่ปลา
เผ็ดโลกแตก
<laughs> กินเหมือนหนูแหละ
รอ
หนูก็กินเผ็ดโลกแตก มันยิ่งเผ็ดมันยิ่งอร่อยเนาะ
หนูเป็นไงเป็นไงไหนทำไมทำไมเป็นไง
แม่แล้ว แซ่บ
น้องบิดชิมนี่ถึงกับบิดตัวเลยนะ
ขึ้นหอดีปออีเมลเลย
ทำไม
มันนี่ รับประกันอร่อยแน่
เผ็ดแน่
อร่อยจริงมันเผ็ดแบบเนี้ย
เผ็ดขึ้นหูเลยนะ
อืม อืม
อืม โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะน้องบิ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย